สวัสดีค่ะครูเปิ้ลค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องอิงค่ะ
วันนี้นะคะครูเปิ้ลและน้องน้ำอิง จะพาเพื่อนๆมาร้อยมาลัยวันแม่กันนะคะ อุปกรณ์ของเราก็มีหนึ่ง กระดาษที่เราตัดเป็นรูปดอกไม้เรียบร้อยแล้วนะคะ สอง หลอดที่เราตัดเรียบร้อยแล้ว สามเชือกที่เราจะใช้ร้อยค่ะ
เรามาดูวิธีการร้อยกันนะคะ อ่า เด็กๆสังเกตดูนะคะ เวลาร้อย เราจะร้อยกระดาษสลับกับหลอดค่ะ เด็กๆดูมือของน้ำอิงและครูเปิ้ลดีๆนะคะ เวลาร้อย ครูเปิ้ลและน้องน้ำอิง ก็จะร้อยกระดาษสลับกับหลอดไปเรื่อยๆค่ะ อ่า พอเด็กๆร้อยได้ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ดอก เด็กๆก็ให้ผู้ปกครอง ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยมัดเป็นพวงมาลัยให้นะคะ
ของน้องเองเสร็จแล้วค่ะ
เก่งมาก